สำหรับ ท่านต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณปรีดาพันธ์ จันทร์เรืองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมปรีดาพันธุ์ จันเรืองนะครับ เอ่อมีประเด็นที่มันคล้ายๆกันกับเมื่อวานมีของนิด้าครับ ก็ประชุมแบบนี้ครับ ของผังเมืองกับของนิด้ามันคล้ายๆสอดคล้องกัน แต่ประเด็นคือ ในบางครั้งอะมุมมองของของเราอะในในจังหวัดชัยนาทอะอาจจะมองจุดแข็งของเราเหมือนแบบเป็นจุดแข็งที่เลิศเลอครับ แต่ว่าถ้าในมุมมองของภายนอกอะจุดแข็งของเราอาจจะเป็นจุดอ่อนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเอาหน่วยงานข้างนอกอะครับ มามองในจุดแข็งของเราว่ามันเป็นจุดแข็งในการพัฒนาจริงหรือเปล่า เหมือนการพัฒนาสินค้า เวลาเราคิดสินค้าเราจะเข้าข้างตัวเอง แล้วเราก็ทำของเราไปขายโดยที่ มันไม่ตอบปัญหา เอ่อก็เหมือนเราต้องมองว่าจุดแข็งของเราอ่ะมันจริงหรือเปล่า เรามีที่จริงอ่ะจุดแข็งของเราถ้าในในชัยนาทมองก็คือเรามีสถานีเกี่ยวกับด้านเกษตรอ่ะ น่าจะมากที่สุดในจังหวัดอื่นๆนะที่มาช่วยเราอ่ะทีเนี้ยในการพัฒนาของเราอ่ะเราต้องเอาตรงนั้นมาใช้ศักยภาพของเรา เพราะว่า ในผังเมืองก็ชูว่าประเด็นก็คือเราจะมาพัฒนาเรื่องเกษตร แต่ว่าเหมือนเรายังใช้ศักยภาพของหน่วยงานอ่ะไม่ไม่ไม่ครบ ครับ เหมือนเรามี กรมมีชลประทานเนาะชัยนาทมีเขื่อนเจ้าพระยา ทุกจังหวัดจะมองว่าชัยนาทมีมีชลประทานที่ครอบคลุม แต่ คนจังหวัดอื่นจะไม่รู้เลยว่า ชาวนาในจังหวัดชัยนาทใกล้คลองชลประทาน ใช้น้ำบาดาล ในการทำนา ซึ่งมันกลายเป็นแล้วต้นทุน เพราะนั้นมันมันก็ยังยังย้อนแย้งอยู่ในการพัฒนาครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
เชิญต่อได้เลยค่ะได้ยินค่ะ
ครับ ก็ ก็ถ้า เราจะเน้นใน ในเรื่องของการพัฒนาเกษตร มีอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นมีคาบเกี่ยวว่าเกษตรจะต้องใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมอะครับ ตอนนี้ก็ต้องมามองว่าในการที่เราจะไปพัฒนาเกษตรกรให้ไปเชิงเทคโนโลยีนวัตกรรมอะเราพัฒนาเขาได้ไปถึงตรงจุดนั้นหรือเปล่า อย่าลืมว่าในชัยนาทไม่มีหน่วยงานที่จะ support ในเรื่องของ ภาคเกษตรให้ไปในด้านเทคโนโลยีนวัตกรรม เรายังไม่มีนะครับ การที่จะพัฒนาเกษตรกรให้ไปด้านนั้นน่ะ มันต้องไปเข้าสู่งานวิจัยขั้นสูงเข้าสู่เทคโนโลยีอะไรเงี้ยตอนนี้เกษตรกรเราไม่สามารถพัฒนาตรงนั้น เราต้องปูพื้นเขาตรงนั้นนะครับ ให้ได้อย่างไร แล้วหน่วยงานที่พัฒนาเกษตรทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมอ่ะมันไปมันจะไปเชิง เชิงวิทยาศาสตร์ แต่หน่วยงานที่พัฒนาเกษตรกรในชัยนาทมันเชิงสังคมอะครับ เพราะฉะนั้นการการคุยของเกษตรกรอะระหว่าง การพัฒนาเชิงสังคมคือภาพกว้างใช่ไหมครับ แต่การพัฒนาเชิงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะมันเชิงเชิงสายวิทยาศาสตร์ มันเจาะลึกอะครับ มันมันก็เลยเกษตรกรก็จะไปคุยกับหน่วยงานพวกนี้ไม่ได้ ครับ ครับก็มีมีประมาณนี้ครับที่ที่เสนอแนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณ ขอบคุณมากค่ะคุณปรีดาพันธ์ค่ะ ที่คุณปรีดาพันธ์ให้คำแนะนำมาก็คือ
ครับ ครับ
ตอนนี้หลายๆท่านที่ให้คำแนะนำมาก็มีความเห็นด้วยกับตัววิสัยทัศน์ของจังหวัดนะคะแต่ประเด็นปัญหาก็จะอยู่ที่ว่าการขับเคลื่อนการส่งเสริมจะทำอย่างไรที่ทำจะที่ที่จะให้เกิดได้ ก็ดูหลายๆท่านก็เห็นด้วยกับการเกษตรนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าในภาครัฐหรือทางหน่วยงานการศึกษาก็จะต้องมีบทบาทในการที่จะ พัฒนาดึงของดีของชัยนาทนำไปสู่ตลาดเพื่อเป็นการสนับสนุนการค้าการเศรษฐกิจของชัยนาทได้ต่อไปนะคะ